ทาดา Nicha Again กลับมาแล้วนะคะ กับเกม Homescape ที่เราเคยสัญญากันเอาไว้ใน EP ที่แล้วว่าจะมาเล่นให้ดูว่าไอ้บอลสีสายรุ้งที่เป็น Golden อย่างเงี้ย มันทำอะไรได้บ้างนะคะ บอกเลยว่าจับตาดูให้ดี มีความอลังการให้ดูอยู่เป็นแน่ เผลอๆนะ เนี่ย 27 ขยับนะคะ เล่นไปไม่ถึง 3 นาทีหรอก จับเวลาได้เลย อันนี้ 3 นาทีจริงๆ เดี๋ยวเราลองให้ดูเลยนะ ลูกแรกนะคะ ว่ามันเป็นยังไง เนี่ยทุกคนเห็นไหม มันมีความเลิศอลังการมากกว่าบอลปกติทั่วไปอ่ะ เพราะถ้าเป็นบอลปกติทั่วไปอ่ะ มันจะมีความแบบได้แค่ไม่กี่สิบอันเว้ย แต่ถ้าเป็นบอลสายรุ้งแล้วยังมี golden tick เป็นสีทองอย่างนี้อีกอ่ะ โอ้โห บอกเลยว่าเดี๋ยวไว้จะเล่นให้ดูเพิ่มอีกนะ เราจะยังไม่ใช้บอลสีทองนะคะ ตอนนี้ เราจะแบบเน้นเล่นเป็นอันอื่นไปก่อน ฮายา อ่ะ เปิม อ่ะ ดูนะ ดูนะ เราจะรวมให้ดูแล้วนะ โอ้โห เห็นไหม ว่ามันได้ทั่วแมปเลยจริงๆเว้ย ใครที่กลับมาเล่นนะ หรือไม่ได้กลับมาเล่นนานอะ อยากจะแนะนำมากว่ารีบกลับมาเล่นเถอะ มันสนุกมากตอนเนี้ย แล้วมันก็ผ่านด่านได้แบบง่ายมาก เนี่ย แป๊บๆนะคะ เล่นแป๊บเดียวเนี่ยก็คือผ่านด่านได้แล้ว จบ จบเลย นี่ยังไม่ถึง3นาทีนะ เอาดี แถมยังได้โบนัสเยอะมากๆ ยังไงก็คุ้มอะ ได้เงินเยอะด้วย วันนี้เรามาจัดบ้านกันต่อดีกว่าไหม ไหนๆเราก็เล่นได้ค่อนข้างที่จะไวแล้วเนาะ เนี่ย คราวนี้นะคะ สังเกตตรงนี้ มันจะเป็นสีม่วงแล้วนะคะ ถ้าเป็นสีม่วงเนี่ยก็คือ อ่ะ เราเข้าให้ดู มันจะเป็นระดับเลเวลที่ค่อนข้างจะ medium นะคะ คือเอาจริงๆก็คือ hard level ระดับหนึ่งแหละ แต่เรารู้สึกว่ามัน medium medium ไม่ได้แบบระดับแบบ hard อะไรขนาดนั้นนะ มันก็กลางๆอะนะ แบบขั้นกว่าของ basic นิดนึง เดี๋ยววันนี้พามาจัดแต่งบ้านนะคะ ดีกว่า อันนี้สวยแล้ว เราจะไปแต่งบ้าน อันนี้มีเปลี่ยน รู้สึกว่าจะยังเป็นส่วนของโรงเรือน อ่ะ จริงด้วย โรงเรือนตรงนี้ ทุกคนว่ามันควรจะเป็นอะไรดี ถ้ามันเป็นต้นมะพร้าว มันก็จะตรงธีมในสวน อ่ะ งั้นเราเอาเป็นต้นมะพร้าวเหมือนเดิม แต่ว่าต้นมะพร้าวปะ ไม่รู้ มันเหมือนต้นมะพร้าวอะ ออสตินบอกว่าอะไร The greenhouse has turned into a real jungle เอ้ย มันเริ่มเหมือนป่าเข้าไปทุกทีแล้วเนี่ย It's so nice เออ มันสวย มันน่ารักมาก Maybe I should bring Captain Flint กัปตันฟลินก็คือนกแก้วนะคะ <laughs> ของออสตินนั่นเองนะ เออ จะให้ออสติน อ๋อ ไม่ใช่ จะให้นกแก้วเนี่ยมาเล่นในนี้ดีไหม เขาน่าจะชอบปาล์มทีนะคะ อ๋อ มันเป็นต้นปาล์มไม่ใช่ต้นมะพร้าวนะคะ He like cracker more อ๋อ เขาชอบแบบแครกเกอร์มากเลยนะ and no one would hear him calling for them out here. Let's just plant some Japan อะไรเนี่ย Christian the Mom มันคือต้นอะไรเหรอ โอ้ย คำนี้คืออะไรอะ แปลว่าอะไรคะ คุณครูภาษาอังกฤษช่วยมาแปลให้ทีนะคะ แต่เราเนี่ยไม่เก่งเท่าไหร่ ถ้าเป็นศัพท์แบบว่าเฉพาะทางนะคะ น่าจะเป็นชื่อต้นไม้สักอย่างไหม แคทเธอรีนบอกเนาะ อันนี้อะไร The Poinciana is a sakura อ่าฮะ but it's still very pretty เออ ก็คือต้นเมื่อกี้น่าจะเป็นต้นที่มันค่อนข้างจะน่ารัก อ่ะ ฉันคิดว่าไอ้ต้นเจแปน ไอ้ต้นญี่ปุ่นอะไรเนี่ยสักอย่าง น่าจะโตได้ดีในที่นี้ อ่ะ น่าจะใช่นะ โอเค อ่ะ เราทำต่อ ยังไม่จบอยู่ที่ไอ้สวนแห่งนี้นะคะ โอ้ ทุกคนคิดว่ามันน่าจะเป็นอะไรอ่ะ ในช่างใหญ่มานะคะ อันนี้คือวิลเลียมคือพ่อของออสตินนะ โอ้ว้าว We got some construction work going on here. Let me guess. You building a platform around the tree. อ่าใช่ พ่อไม่ต้องเดาก็ได้ เออ เขาทำอะไรสักอย่างนั่นแหละ เออ บนต้นไม้ต้นตรงเนี้ยแน่นอน How did you know that what gave it away? โอ้โห แบตเหลือ 20% ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็คง <laughs> ต้องรีบไปหาที่ชาร์จแล้วนะ วันนี้ก็น่าจะได้อีกแค่ไม่เยอะนะคะ ก่อนที่มันจะดับไปเนาะ อ่ะ เขาก็ต้องทำอะไรสักอย่างแบบเป็นทางเดินแหละพ่อดูยังไงก็ดูออกนะคะเมื่อกี้ วิลเลียม Let me think. Perhaps the tree, the frame and Mr. Kaufman เหรอ himself อ่าฮะ You quick the joke, Mr. William, but if you satisfied with the fame, it's time to put down the falling.
เจฟนะคะ นายช่างใหญ่คนนี้ชื่อเจฟนะคะ เขาจะมาทำอะไรสักอย่างนี่แหละ ซึ่ง flooring ในที่นี้น่าจะหมายถึงทางเดินไหม หรือว่า เป็นที่พักที่เดินอ่ะ ขึ้นไปข้างบนน่ะ น่าจะเป็นจุดชมวิวนะคะ ใน ที่แห่งนี้อ่ะ น่าจะประมาณนั้นนะ คิดว่า ไอเรามันก็แปลภาษาอังกฤษไม่ได้ทั้งหมดหรอก แต่เราอ่านออกเว้ย แต่เราแค่แปลไม่ออก อันนี้อะไร อ่ะ เปิด เราจะได้อะไรนะทุกคน ทาดา เลือกสักหนึ่งอัน ครับ ไปกันต่อ โอ้ ได้ลูกสายรุ้งคูณ2ครับ และในวันนี้ เอ้ย เราเล่นอีกสักตาไหม เรากำลังจะได้กล่องนะคะ สมบัติและอีกหนึ่งอัน ลองเล่นอีกสักทีหนึ่ง วันนี้คลิปอาจจะยาวหน่อยนะ ทุกคนก็อย่าเพิ่งเบื่อเรา อ่ะ มาช่วยกันนะครับ จดหมายไปก่อนเลย บุ้ม มาครับ มันได้ตั้ง27ขยับ แถมยังมีลูกบอล สายรุ้งให้เราอีก เราก็เล่นไปเลยสิฮะ นี่ เราเอาลูกบอลสายรุ้งเลยนะ ไป ตั้ม โอ้โห นี่ ถ้าเรามีแบบ อะไรที่มันง่ายขนาดนี้ตั้งแต่แรกเราคงไม่ต้องแบบว่า เสียหลายนะคะ ไปหลายอัน ทำไมเราไม่ได้แบบนี้ตั้งแต่แรก กว่าจะมาถึงด่านที่600ไม่ใช่ว่า ง่ายๆนะทุกคน มันเหนื่อยมาก แต่เราก็ยังสู้ไง เราควรทำนี้ และเราก็ควร เอา อุ๊ย 10% แล้วทุกคน เราอาจจะ ต้องรีบเล่น ไม่งั้นมันจะดับนะฮะ แข่งกับเวลา เอ้ย เอาไงดี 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 อึ๊บ พึบ ไป นี่ตอนนี้คือเริ่มเครียดแล้วนะ ไม่ใช่เครียดว่าเราแบบว่าจะไม่ชนะนะ มันเครียดเพราะว่าโทรศัพท์แบตอาจจะหมดก่อนเว้ย อาจจะไม่ทัน เอ้ย ในที่สุดโชคก็ช่วยเรา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจบเกมนี้นะคะ ก็คงต้องลาทุกคนไปก่อนนะ ทุกคนว่าเราจะได้เงินอยู่ที่เท่าไหร่ เราว่ารอบนี้เราได้ประมาณ150อ่ะ ไม่ถึงว่ะ ถ้าซื้อหวยก็ไม่ถูกหรอกแบบเนี้ย โอเคค่ะ ถ้างั้นวันนี้เราก็จะขอลาไปด้วยการเล่นเกมนะคะ เพียงเท่านี้ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะคะ บ๊ายบาย ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ